สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่อง
เพราะอะไรถึงให้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
บุญชูชาแนลนะค
บ้าน
ยูทูบ
ะ
เดียวกัน
เสือ
อะไรนะฮะ
บ้าน
พาไป
นี่นะคะก็
เดียวกันอยู่คนละสี
จะได้แข่งกันครับ
ต่อไปนะคะเริ่มแล้วนะคะ กีฬาสีนะคะ เริ่มกีฬาสีที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านี้นะคะ
คือถ้าใครเป็นคู่ต้องแยกสีว่างั้น
ใช่แล้ว
ก็จะ
จะได้มีเสื้อ
ครับ
มีการแยกสีกันนะคะเนาะ
ใส่หลายสี
เออ ใช่แล้วใช่แล้ว อย่างพี่พี่เหน่งพี่เมย์เนี่ยก็ต้องมาหนึ่งท่านมา
อ
อืม
จับเนาะถ้าพี่เมย์จับแล้วพี่เหน่งก็ต้องอยู่สีตรงข้ามนะครับ
ืม อืม
อืม
ลุงพลกับป้าแตนเหมือนกัน
โอ
อื้ม
คนละสีกันแล้ว
ดีไหมครับ ดีไหมดีไหม
ดีค่ะ
ดีดี
ดี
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 ค่ะดีค่ะ
ค่ะ
เนี่ยนะคะก็จะอยู่คนละ
ดีดีดีอ้าวดี
จะ
สีกันนะคะ
ดีดี
ได้แบบฮาฮาเราแข่งกีฬากันแบบเฮฮานะครับผม
ค่ะ
ก็เดี๋ยว
แจกอะไรเนาะ
วันวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เนาะวันเสาร์ก็กิจกรรมก็น่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงเริ่ม
วันเสาร์
ค่ะ
สิบเอ็ดโมง
เสาร์เขาจะมา
โอ้เอาแต่เที่ยงแหละ
เริ่มสิบเอ็ดโมงวันเสาร์
ใช่ฮะ
เอาตอนเที่ยงแล้ว
เสาสีฮอดนี่บ่
ฮ้อน
ใช่ใช่
เสาร์นี้
แข่งเลยเหรอไม่ซ้อมเลยเหรอ
โอ้ยฮ้อนผมเป็นลม
อะไรนะฮะ
แข่งเลยไม่ซ้อมเลยใช่ไหม
ผมเป็นลมตายบ่เนาะ
กีฬาจะมีกีฬาในร่มด้วยนะครับ
กีฬาในร่ม
แล้วก็แดดอ่อนๆแล้วค่อยไปไปเล่นกีฬากลางแจ้ง
ใช
วันนั้นกิ่จกรรมมีอะไรบ้างครับ
ก็เราจะมีเมื่อวานปรึกษาทาง
แดดร้อน
พ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ก็เสนอมาว่าอยากให้มีเดินพาเหรดด้วย
โอ
ครับผม
้ สนุกสนุก
เราก็เดินพาเหรดอยู่สถานที่จัดอยู่ไร่แม่ผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อืม
ชื่อสนามชื่อภูหลวงอิลีนะนะครับ
อืม
ภาษาอังกฤษก็
ภูหลวงสนาม
คุณหลวงอีลีนะ
ภูหลวงอารีนาเนาะ
อ๋อค่ะ
อืม อีลีนะ
เราก็
อารีนา
ภูหลวงอีหลีนะ
อารีนา
ภูหลวงอิลีนะนะครับ
อารีนาเหมือนเมืองทองธานีเห
อ่า
ใช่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 ครับ
รอ สนามกีฬาอารี
ก็เป็นสนามกีฬา
วงอารีนา
ก็จะเริ่ม
ย่าหนิงนี่เป็นดรัมเมเยอร์ฝ่าย
เริ่ม สิบเอ็ดโมงนะฮะ เริ่ม สิบเอ็ดโมงเราก็จะมีเดินพาเหรดเนาะ
สิบเอ็ด
ครับ
สิบเอ็ดโมงเดินพาเหรดนะคะ
แล้วก็เปิดงาน พอเที่ยงก็ทานข้าว
ค่ะ อือฮึ
นะ ก็จะมีคุณเคซี่เนี่ยมีส้มตำมาด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณป้าปองนะคะ อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ
ช่องของ
ใช่
ค่ะ
นะคะกิจกรรม
คุณเคซี่ก็สนับสนุนส้มตำมาด้วยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
นาคราชแบนใช่ไหมฮะช่องช่อง
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณเคซี่เนาะ
Channel นะครับ วันนี้วี
แล้วก็บ่าวเบียร์ก็สนับสนุนเครื่องเสียงมานะครับ
อาร์กำลังมา ให้จับฉลากนะครับแบ่งสาย
อืม
ผม เพราะว่าที่นา
การแข่งขันกีฬาสีกันนะครับ
นาแม่ผู้ใหญ่เนี่ยไม่มีไม่มีไฟเนาะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีไฟ แต่บ่าวเบียร์มีเครื่องปั่นไฟ
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องเสียงเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้นะครับ
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เราก็จะมีเริ่มแข่งกีฬาหลังจากทานข้าวเสร็จก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งก็ได้ครับผมก็จะเริ่มจากกีฬากีฬาฮาเฮกีฬาในร่มก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ประมาณ สาม สามประเภทกีฬานี่แหละครับแล้ว
ค่ะ
สามชนิดกีฬา
ใช่ใช่ใช่ ก็ท่านไหนที่ สะดวกเล่นกีฬาก็เล่นเนาะท่านไหนที่สะดวกเป็นกองเชียร์ก็เป็นกองเชียร์
ค่ะ
มีรางวัลให้การแข่งขัน
เราเราจะมีเหรียญรางวัลให้ด้วยครับ
ค่ะ
อ่ามีเหรียญรางวัลมีเหรียญรางวัลแล้วก็สำหรับรางวัลเนี่ยก็จะสรุปเป็นทีมที่ได้
มีเหรียญรางวัลให้ด้วย
รับรางวัล ได้รับเหรียญรางวัลเยอะที่สุดเนาะ
ครับ
ที่หนึ่งที่สองนะครับแล้วก็กองเชียร์เนาะกองเชียร์ที่หนึ่งที่สองนะครับเราก็จะมาประกาศแล้วก็
ค่ะ
มอบรางวัลกันตอนเย็นนะครับ
ตอนนี้รู้แล้วว่าใครอยู่สีเหลือง ใครอยู่สีเขียว สีเหลืองก็มีเสือ
ยังไม่รู้ครับ
มีน้องต้า มีพี่เฟื่อง
ยัง
ไม่ใช่
อ้าวก็ใส่เสื้อสีเหลืองแล้วไง
อันนี้แค่ใส่เสื้ออย่างเดียว
นี่นี่
ส่วน
ยังไม่ได้
ให้จับ
เขียว
จับ
ให้จับ
ส่วนเขียวก็คุณมานา
ยังไม่ได้จับเลยเราจับก่อน
อยู่ผู้เดียว คุณมานาอยู่ผู้เดียว
อยู่คุณ อยู่คนเดียว
เดี๋ยวให้จับเดี๋ยวให้จับ
ใส่เสื้อไว้ก่อนละ
อยู่กับผัวเจ้าไงผัวเจ้าเขียวอยู่แล้ว เขาไม่คู่กัน
เขียวเหรอไอ้คู่กันกับเจ้าเหรอ
ใช่
มีสีมี
แพ้แน่ๆ
ไม่ร้อนบอกใส่เสื้อเนี่ยไม่ร้อนบอก
สีเขียวกับสีแดงนะครับ
อืมไม่ร้อน
เขียวกับอ๋อเขียวกับแดง
แล้วก็ตอน ถ้าเป็นกีฬาสากลก็จะมีวอลเลย์บอลนะฮะ
โน้เขารำกันเย็นเลยบอก
โอ้ยร้อน
มีวอลเลย์บอลแล้วก
รำตอนนี้น่ะ
็
ช่องสาม
อืม
แล้วก็ฟุตบอล
หน้ามืดละ
นะครับ
เนาะ
แอดนิว
เราก็เล่นคะ
อืมวอลเลย์บอล
หน้านี่ก็จะไหม้อีกแล้วเนาะ
เลยไม่ต้องแบ่งชายหญิงครับผม
จ้ะ
ค่ะ
เพราะว่า เคยซ้อมเล่นแล้วสนุกดีครับผม แม่ผู้ใหญ่ ล้มคว่ำเลยวันนั้น
เหรอ
โอ
วันที่ซ้อมเหรอ
้
ใช่ครับ
อืม
คนที่ทำก็คือพี่เหน่งนะครับ
อืม
<laughs>
สนุกดีครับ สนุกดี
ครับ
แล้วก็ ดี อาร์ ก็จะมีมีมอบคอมมิชชั่นด้วยนะครับ ตอนเย็นเนาะ
ค่ะอ
อืม
มีมอบคอมมิชชั่นืด้วยแล้วก็
ม
พรุ่งนี้เช้าตื่นออกมาวิ่งเลย
ใช่แล้วก็จะมีโบนัสของปีที่แล้วที่ยังไม่ได้มอบนะฮะ
อืมใคร
อืม
โบนัสของปีที่แล้ว
เนาะได้โบนัสเนาะ
แถวนี้แหละมีคนแถวนี้แหละได้
ก็ ก็จะมี สิบสี่
อืม
ช่องนะครับที่ที่ได้รับนะครับ
โอ
นี่ตัว้เต็ง
ครับผม
ก็จะมีทั้งทองคำทั้งเงินสดนะครับ
ตัวเต็ง
โอ้เราจะอยู่ในนั้นบ้างไหมหน
สองตัวโอ้ยสองคน
ก็ลุ้นๆกันนะครับลุ้นๆกัน
อ <laughs>
คิดเหรือ
ว่า ปีที่แล้วใครมียอดขาย
ขอคิดนิดนึง
ยอดขายสะสม
เรายังไม่คิดเลย
ตามที่
ขอคิดนิดนึงปลายแถว
ได้ตั้งไว้เนาะ
อืม
นะครับผม
แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตเล็ก
อ่าก็จะมีเบาเบียร์เนาะมีต้นอ้อใช่ไหมฮะหลังจากนั้นก็จะเป็นสันทนาการเนาะหลังจากที่เรามอบรางวัลแล้ว
อื ม ค่ะ
มาท่านไหนจะเป็นท่านแรก
ครับผม
มา
ตามลำดับหน้าตา
มา
ตามความหล่อ
ตามลำดับหน้าตานะครับผม
ๆที่เรสุดจับก่อน
อ๋อตามความหล่อก่อน
เขียวกับแดงนะเขียวกับแดง
มีสองสีนะกีฬาสีในวันวันไหนนะ
มีสองสี
เขียวกับแดง
วันเสาร์
วันที่ยี่สิบเก้าวันเสาร์ใช่ฮะ
พรุ่งนี้ยี่สิบแปดยังไม่ใช่นะเป็นวันเสาร์เนาะนะครับแบ่งเป็นสองสีนะฮะก็เป็นสีเขียวกับสีแดงพี่เสืออยากอยู่สีเขียวนะครับสาธุสีเขียวสีเขียวสีเขียวสี
อ่า มาเลยมาเลย ใช่แล้ว
เขียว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 บึ
เขียวสีเขียวสีเขียวสีเขียว
มา
ม
ทึมทึม
อย่าอยู่
แดง
ทึมทึม
อย่าอยู่กับคุณมานาก็แล้วกันใช่ไหม
ทึมทึมทึม
เขียว
เขียว
เออ
เขียวเขียวเลย
ดีใจด้วยนะคะ
เนี่ยแอดเสือ
เดี๋ยวผมจด
เขียว
ได้สี
ได้
ไว้ก่อน
เขียว
อยู่สี
จดไว้ก่อน
สีเขียว
เขียวนะ
อืมเสืออยู่สี
ของคุณมานา
อ่า
เขียว
บ่นี่
อยากอยู่สีเขียวพอดีนะฮะ
อ่ะ
ได้ดังใจมุ่งมา
อ่าเดี๋ยว
โอ้โ
ปรารถนานะฮะ
ถือไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผม
หดีใจด้วยนะคะ
โอ้
จดทีหลัง
ครับผมนะ
เราขอให้เราได้สีเขียว
พี่เสือได้อยู่สีเขียวนะกีฬาสี
อ่าพี่มาน
คุณคุณ
วันเสาร์นะฮะ
า
มานา
เอาคุณมานาสีอะไรหนอ
กีฬาสีวันเสาร์ได้อยู่สีเขียวพอดีนะฮะ มาหน้า
พี่มานาสีเขียวเย
สีเขียวเออ
้ อ่าพี่เฟื่องพี่เฟื่อง
แพ้แน่ๆแพ้แน่
อ่านี่นะคะ โอ้ยสีอะไรสีอะไรเนาะ
สีเขียว
ว้าวนู่นนั่นน่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเนี่ยเหยียบขาเปรี้ยว
โอ้ยเหยียบลูก
นี่
ขอโทษ
สี
นะคะ
ขอโทษ
เขียวฮะผมก็อยู่สีเขียวก็ทุกคนไม่น่าเชื่อนะฮะ
อ๋อ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อน ว้าสีแดง
สีแด
โอ้
งอ่าถือไว้ก่อนนะครับถือไว้ก่อนอ่ะย่าหนิงย่าหนิง
สีแดงสีแดง
เขียว
อาจจะเป็นเพราะบ้านติดกัน
สีแดง <laughs>
โหไม่พาราตี
บังเอิญมากนะ
ได้อยู่สีเขียวเหมือนกัน
นี่นะคะ
เฮ้ยเหมือนกัน
ย่าหนิงสีแดง
สีแดง
แดงสีแดง
อ่าพี่พี่หนูนากับ
<laughs> สีแดงสีแดง
มาเหรอ
ใครใครจะจับใครจะ
นี่
มาไม่มีปัญหา
จับอ่าพี่หนูนาจับ
นี่นะคะ อ่ะอ่ะ
วันเสาร์นะกีฬา
อ่า
สีอะไรเนา
สีเราวันเสาร์
พี่ต่อก็อยู่สีตรงข้ามนะครับ
ะ อานุนาสีอะไร
สี สี
พี่หนู
เขียว
สี
นาสีเขียว
เขียว
เขียว
พี่ต่อต้องอยู่สีแดงมาเดี๋ยวผมจดไว้ก่อน้เดี๋ยวผมจด
<laughs> โอ
อ่ะ
ไว้ก่อน
พี่ต่ออยู่สีแดง
จดจดจด
นี่
นะคะ
จดนะจะได้การลืมนะครับ
เอาโชว์โชว์โชว์
สวัสดีครับคุณมิก
นี่นะคะแอดได้สีแดงนะคะ
นะครับ เจ้าไปอยู่กับพ่อใหญ่มานะ
สีแดงสองคน
ใช่แหละเรามีเสื้อรีอาสีแดงอยู่ใช
สีแดงสามคนนี้
่
พี่เฟื่องย่าหนิงพี่ต่อ
ใช่
สามคนนี้สี
สีแดง
อ่าสีเขียว
เขียว
สีเขียวมีใครบ้างครับ
นี่สีแดงนี่นะคะยานิง
มีน้อง เสือพาไป
มานาสตอรี่
ต่อทีซีนะคะเฟื่องบุญช
มานาสตอรี่นะ
ู
สีแดงแรง
เนี่ย
เสียพา
ฤทธิ์
หนิงได้สีแดงนะคะนี่ค่ะ
มา
เสือพามา
แดงแรงฤทธิ์
หนูนาพาไปดูนะ
สีเขียว
กับเขียวเหนียวซับ
สีเขียว
สามคน
พี่หนูนาสีเขียวเนาะ
ย่าหนิงได้สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ
สีเขียวค่ะ
หนูนาพาไปดู
เอาไว้ให้คนจับคนอื่น
โอเค สีแดงมี
เฟื่องบุญช
เฟื่องบุ
ู
อุ้ย
ญช
เดี๋ยวูไปหาไปหาไปหาขากล่อง
ค่ะ ย่าหนิงโกกอก ย่าหนิง
ย่าหนิงกกอกนะครับ
ทีซีชาแนล
ทีซ
นอนแล้ว
ชาแน
ี
ครับ
ล
อันนี้ก็เอาไปให้เขาจับต่อเนาะ
จะนอนแล้วครับง่วงแล้ว
ใช่
ใช่ครับใช่ครับพี่
ครับ
ม้วนให้เขาจับต่อ
ม้วน ม้วนเก็บไว้เลย
นี่นะคะ
ม้วนเก็บ
พวกเราทีมแรกเหรอ
พวกเราก็จับสีเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เราทีมแรกที่จับเหรอ
กลุ่ม ใช่แล้ว
ใช่ ย่าหนิง
กลุ่มแรก
ใช่แล้ว
พวกเราเป็นหางเครื่องดีกว่าไม่หนัก
อ่า
โอ้ยเราเป็นกองเชียร์เด้อไม่หนักไม่
พี่ฮันนี่แล้
ใช
ทำนะ
วจะได้เป็นกองเชียร์แท้ๆเลยพี่ฮัน
่
อ่า
นี่
ครับผม
กองเชียร์เลยพี่ฮันนี่กับพี่เจนกีฬา
ทำเล่นกีฬาเล่นไม่ได้หรอก
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง
เพราะว่า
หวัดดีค่ะ
นักสู้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
เหนื่อย
นี่นะคะ
ครับสวัสดีครับ
น้องสู้ก็มานะคะนี่
โอเคเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ได้กี่สีแล้ว
แข้งปวดขา
ได้สองส
สีละกี่คน
ได้หก
ี
เราจะ
คนแล้วค่ะสี
สามคน
เป็นกอง
ละสาม
ค่
เชียร์เนาะ
คนพอดี
จุดนี้ห
ะ
เลยนะคะ
กคน
หกคนเรียบร้อย
สามสาม
สามสามแล้วตอนนี้กลุ่มแรก
อืม
จุดนี้หก
อ่ายายหนึ่งก็ได้
นะคะกลุ่มแรกจับ
คนแล้วนะฮะ
สีแดงแล้วนะคะขอ
ไปนะคะ
นี่นะคะ
เป็นกองเชียร์นะคะ
ขอบคุณนะคะที่รับชมกับช่องกกอกคุย
เราก็เป็น
ไม่ออฟ
ช่อง
กองเชียร์
สีเขียวเลย
ค่ะ
ดีกว่า
เออ
ก็หนูนาพาไปดูนะคะ
ใช่แล้วเฟื่องเราเป็นกองเชียร์ดีกว่
เนาะใช่
เจอกันอีกคลิปหน้า
า
ยาหนิง
เรา
ค่ะ
เป็นนักกีฬา
ไม่เล่น
ไม
เลย
บอบอบอ่
พี่
กีฬาก็
บอบอ
ราตรีนะเดี๋ยวพี่
จะมี
บอ
เสือบอกพี่หนูนานะ
จะมีกินวิบากนะครับกีฬา
ฮะ
โอ้
กินวิบาก
กินวิบาก
ย
นะ
ไม่เอาหรอก
กินด้วยเหรอ
ใช
เมื่อย
่
ลงแข่ง
ชนะ ชนะ
กินแน่นอน
มีกีฬากินวิบากเนาะ
โอ
กินโอ้พี่เสือ้ลงกินลงแข่งกินวิบากนะพี่เสือจะลงแข่ง
วิบาก แล้วก็ วิ่งวิ่งกระสอบ
โอ
โอ
กินวิบาก
้ยไม่เอา
้วิ่งกระสอบ
วิ่งกระสอบ
ไม่ไหว
มาให้ขอให้ได้
ไม่เอาอะ
โอ้มีแต่เกมน่า
ไม่เอา
สมหวัง
เล่นทั้งนั้น
นะคะ
แล้ว
เกมสนุก
เลยอ่ะ
ก็เกมตีกอล์ฟ
สนุกทั้งนั้นเลย
นะคะ
เคยเห็นไหมครับ
อ่าไม่เอา
คราวที่แล้วพวกผม
เที่ยวอย่าง
จำได้
เล่นเกมตีกอล์ฟ
แล้วก็
อ้วนสมบูรณ์
ที่เอาเชือกฟาง
นี่นะคะ
อ๋อตีกอล์ฟใช่
มัด มัดขวด
วันเสาร์นี้เราจะมีการ
ไหม อ๋
โอ้มีแต่
แข่งกีฬา
อ
เกมสนุกสนุก
เอ
สีนะค
โอ้โหน่า
อเกมตีกอล์ฟ
ะ
สนุกมากเลย
ที่ได้บ้าน
ใช่อันนี้
แล้วก็มีมี
ได้สีเหลืองของแม่
กีฬาในร่ม
วอลเลย์บอลแล้วก็ฟุตบอล
ออฟนะคะ
โอ้
ครับผม
สวัสดีค่ะ
วอลเลย์บอลและฟุตบ
เพราะ
จากรี
อล
ว่าเราแข่งครึ่งวันก็น่าจะใช้เวลาประมาณนี้ครับผม
อานะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
อืม
อืมขอบคุณค่ะน้องนักสู้นะคะน้องน้องน้องต้าด้วยนะคะ
เล่นอะไรยากก็ไม่ไหวหรอกเนาะเจ็บเอวเนาะเจ็บแข้งเจ็บขาปวดเอวแก่แล้ว
เรามาช้อม
ใช่
อ่า
เรามาซ้อมนัก
แค่เออเออ
เด่น
เป็น
เออ
อะไรนะ
เชียร์อย่าง
เออ
เป็นเชียร์
เดียว
ชโยชโยชโยสู้สู้สู้ชโยชโยชโย
ลีดเดอร์ก็ได้เออ เป็นเชียร์ลีดเดอร์ก็ได้
ได้ถ้าอย่างนี้นะ
แล้วก็กินน้ำ
ถ้าจะไปวิ่งนะไม่ไหวแล้ว
เสร็จแล้วก็กินเฮลบูบอย
ฉันแพ้ตั้งแต่เริ่ม
ใช่
ใช่
ต้นถ้าจะให้ฉันไปวิ่งฉันแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
ย่าหนิงทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เวลาเขาเชียร์ลีดเดอร์นะ เขาจะยืน
อ่ะซ้อมซ้อมพี่ดูนะซ้อมท่าเต้นให้หน่อย
เขาจะเขาจะทำอย่างนี้เขาจะเขาจะยืนเขาจะยืนแอนแอนอย่างนี้ไว้
พี่สู้มี มีเอฟ ซีสั่งรีอาแล้วก็เอา
สีอะไรย่านิงสีอะไร
ก่อน
กระเป๋าสี
สีแดงอ่ะ
สีแดง
อะไรให้พี่เสือนะ
อ่ะทำท่าดูพี่หนูนะอ่ะ
อ่าเขาจะยืนอย่างนี้นะเขาจะสามสี่
อ่า
อ่ะ
ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุลาฮุลาฮุลาเฮเฮอะไรประมาณ
นี่
เอ
เนี้ย
ไง
อ
นี่
พี่เสือพี่เสือ
พรุ่งนี้ต้องซ้อมดิ
มีเอฟ
สีกรมมั้ง
ซีสั่งรีอาแล้วเขาจะเอากระเป๋าให้พี่
ไม่สีกรมไม่สีกรมก็สีดำ
อ่ะ
โอ้ เสือได้กระเป๋าแล้วเหรอสิบเซตแล้วเหรอ
โอ้โห
เรามีสีอะไร
โอ้
ดีใจด้วยนะคะ
ครับ
สิบเซตแล้วเสือน่ะ
อืมนี่นะคะก็
โอ้
ไม่กระเป๋าไอ้นั่นกระเป๋ากระเป๋าลูกเล็กไม่ใช่
โอ้โห
กระเป๋าเป้กระเป๋า
กระเป๋าลูกยาง
อ๋อกระเป๋าเป้
เป้
กระเป๋า
ก็
อืม
เป้
สั่งโปรหกไม่ว่าจะเป็นรีอาหรือว่ารีอาคอฟฟี่ก็จะได้กระเป๋าเป้นะครับ
คุณมีภูสวัสดีคร
ค่ะ
เป็นโปรที่แถมกระเป๋า
ับ
อ
คุณ
นะครับโปรืเดือนมกรา
ม ค่ะ
พี่ราตรีเดี๋ยวก็เจอกับพี่หนูนาครับผมคุณเอส
ครับหรือว่า อาจจะข้ามไปถึงกุมภาด้วยถ้า
สวัสดีครับแอดน้อยนะ
อืม
ถ้าของยังไม่หมดนะ
ครับ
ค่ะค่ะ
นะครับนะสั่ง
พี่เสือมีเสื้อสีเขียวไหมมีครับผมพี่เสือมีเสื้อสีเขียวนะ
โปรห้าจะได้ร่มแคปซูลโปรหกจะได้กระเป๋าเป้นะครับ
อื ม ค่ะ
อืม
นะจะเป็นรีอาหรือว่ารีอาคอฟฟี่ก็ได้
ไปหากินข้าวก่อนเด้อบาทนี้โอ้ยไม่ร้านไม่ถึงร้าน
ค่ะค่ะอืม นี่นะ
ได้อะไร
ก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ
หิวก๋วยเตี๋ยว
กินเนาะบัดเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่มาชวนเพื่อนไม่มีใครพาไป
ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านใคร
นู่นละมันพิมพ์
สักคน
อ๋อ
ด้านหลังนู้น
ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนเลย
นี่นะคะก็
นี่เสือจะไปด้วย
นะเสือไปด้วยไป
เอาไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอเรื่องกระเป๋า
น้องรีอาก็เอากระเป๋านะคะ
เป็นยังไงบ้างติดตาม
แล้วก็จับฉลาก
ครูบา
โอ้เมื่อวานเดินไปสามสิบโล
สามสิบโลโอ้
เดินล้วนๆสามสิบโลโอ้โหเป็นไงความรู้สึก
เดินล้วนๆเลยสามสิบโล ตอนเดินไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
เออมันเหมือนกับแบบ เราเดินตามรอยท่านเนาะมัน
อ่า
เราได้บุญและอิ่มบุญอิ่มใจนะ อืมไม่เหนื่อยเลย
โอ้นี่กระเป๋าเป้มาแล้วนี่นะคะเนาะ
ที่เหนื่อยก็ตอนที่เราไปถึงปลายทางแล้วตอนตอนนั้น
อ่า
นี่นะคะก็
แหละอ้าวเหนื่อย
พอพอไปนั่งอ้าวเหนื่อย
แอดเสือได้
พี่เสือจะได้
แล้วนี่
กระเป๋าใบนี้นะคะได้รับรางวัล
รับรางวัลอะไรนะคะ
ฉันฉันเหนื่อยแล้วนี่
กระเป๋าเป้
พี่เสือได้รับรางวัลอะไรเนา
ใช่ไหม
พี่เสือเลือกหนึ่งใบ
ะ
สีแดงเสือ
อืม
มี
เสืออยู่สีเขียว
มีเอฟ ซีสั่งซื้อรีอาโปรหกกล่องนะฮะโปร
เดี๋ยวได้รางวัลอะไร
อ๋อโปร
หกกล่องก็
อืม
หกกล่องนะคะ
จะได้กระเป๋าหนึ่งใบด้วย
นี่ได้กระเป๋าเป้หนึ่งใบ
โลหกกล่องนี่สองพันสี่ร้อยบาท
ใช่ครับผม
สีชมพูก็สวย
มีสี
โลหกกล่องสองพันสี่ร้อยบาทนะครับ
ชมพ
มีแถมกูระเป๋า
นี่
นะฮะ
เป้
มีลายทหารด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่า
ค่
แล้ว
วันนี้
ะ
ก็สีแดง
ตัวแทนลีอานะ
อ่
ให้พี่เสือเลือก
คะน้องนักสู้
อ่
า
มีเอฟ
กับน้อง
ซี สั่งซื้อนะ
า
ต้านะคะ
ผลิตภัณฑ์รีอาหนึ่ง
ครับ
มา
แต่สำหรับ
เซตใหญ่เนาะ
แจกกระเป๋าพี่เสือพาไป
หกกล่อง
สำหรับโปรห้ากล่องนะฮะห้า
นะคะเนื่องจากว่าพี่เสือพาเป๋า
อ่า
ค่ะ
กล่องนี้จะได้อันนี้
พี่เสือพาไปได้รางวัลจากการ
อ๋อร่มแคปซูล
โปรห้ากล่องพัน
ขาย
นี่
เก้าห้าสิบ
ค่ะ
นะครับถ้าเก็บปลายทางก็สองพัน
ปลายทางก็สองพันนี่ครับ
อ๋อ
นะครับก็จะเป็นร่ม
นี่จะได้ร่มจะได้ร่ม
ร่ม
ร่ม
โอ้
แคปซูล
แบบนี้
ร่มน่ารักเชียว
อืมร่มน่ารักมาก
เก็บง่ายครับเก็บ
อืม
เลยร่มแคปซูล
ง่าย
ใช่
นี่นี่
โอ้ร่มสีสวยมากเลยอ่ะ
โอ
นี่ไม่เล็ก
ใช่
้
นะ
น่ารักน่ารักมากนะโปร
ใช่น่ารักมาก
สีสวยมากๆเลยนะ
จาก
นี่นะคะร่ม
คะร่ม
ผลิตภัณฑ์รีอานะครับ
แคปซูล
แถมอันนี้แถมนะ
อ
นะครับแถมื
โปร
ม
กับ
ห้ากล่องโปรห้ากล่อง
โลห้ากล่องหนึ่งพันเก้าร้อยห้า
ร่มสีสวย
โอ้ร่ม
สิบบาท
ห้ากล่องแถมร่มโอ
แคปซูลสวยมากเลย
ครับ
้
สีนุชนะคะชมพูนุช
กล่องใส่ร่มก็สวยเนาะ
ใช่ครับ
ชมพูหวานนะคะ
ครับ
แล้วก็
ก็ เดินตากแดดไปกินข้าวกลางวัน
อืม
อืม
แบบนี้นะครับ
ใช่
กัน ยูวีด้วยเนาะด้านในเป็นกัน
ทำงาน
สวัสดีทุก
ครับ
ยูวีเนาะ
ท่านนะครับผมสวัสดีคุณสามวันคุณ
ใช่
อันนี้
บัญญัติคุณเรียบนะครับผม
อันนี้โปร
คุณวริศราจากฮ่องกงนะครับ
สองกล่อง และสามกล่องก็จะเป็นถุงผ้านะครับ
อืม
คุณสมัคร
อืม
โอ
อืม
้
ถุงผ้าเวลาเราไป
ไปช้อปปิ้ง เซเว่น
ช้อปปิ้งเนาะไปเซเว่นไปโลตัสเนี่ยฮะก็จะมีถุงผ้า
ค่ะค่ะ
อืม
ให้
อืม สวยสวยสวย
น่ารักสีสวยเหมือนเดิมนะ
นี่
นี่
คะ สีนุช
โอ้
ใช่
เช่นเดิม
สวยสวยสวย
แถมฟรีนะครับ
โอ
มีโปรสอ้งกล่องกับ
นะโปรสองโปรสาม
สวัสดีครับ
โปรสามกล่อง
นะ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวย
สวัสดีคุณบัญญัติสวัสดีคุณออยไอ
อืม
นี่นะคะ
รินคุณมาลีนะครับ
นี่นะครับ
คุณ
ใส่
ขานปดีนะครับ
นี่
อืมห้อย
อืม
นงนุชนะครับ
ครับ
ซื้อข้าวซื้อของ
ครับ
อ่า
โอเค
อืม
ใส่ได้เยอะใส่ได้เยอะ
ค่ะ
มา
นะใส่ของได้เยอะ
เอาไหมครับผู้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มามามาจับ
มาจับฉลากเลยนะ
อันนี้คือ
จับฉลาก
ฉลากจับฉลาก
อันนี้คือให้ลูกค้านะ
เลือกกีฬาสี
อ่า
ค่ะ
นี่ให้
ค่ะ
อันนี้คือให้ลูกค้า
ลูกค้า
ค่ะ
อืม
จับ
อืม
จับทุกคน
เลย
ให้ผู้ซื้อ
เขาจับกันหมดแล้วเหลือ
จับฉลากเลือกสี
กีฬาสี
อ่า
นี่
มา
แมงที่พูอยู่ฝั่งสีแดง
กีฬาสีวันเสาร์
อยากอยู่สีแดงหรือเขียว
นี่ครับอยู่อยู่กับพี่มานาจับเลยครับ
ฮะ แต่พูอยากอยู่สีแดงหรือเขียว
ทัพภูพี่ว่าได้สีเขียวพี่ว่าทัพภูได้สีเขียว
อยากอยู่สีแดงเขียวหรือสีแดง
เอาแล้วแอดเสือเอาสีอะไรน่ะ
แล้วรู้หรือยังว่าหัวหน้าทีมสีเขียว
เขียว
กระเป๋า
คือใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กระจับฉลากเสร็จก่อน
หัวหน้าทีมสีเขียวคือใคร
อืม
น้องนักสู้เหรอ
เรียนสวัสดีครับ
ไม่ใช่ หัวหน้าทีมสีเขียวนี่
ลุงพล
แม่ออฟ
อ
ไม่ออฟโอื
ม โอ้ย
แม่
้
สนุกใหญ่
ออฟ
สีแดง
เลย
นะครับ
ก็แม่พ่อผู้ใหญ่
หัวหน้าทีมสีแดงพ่อผู้ใหญ่
โอ
พ่อผู้ใหญ่
พ่อผู้ใหญ่นิ่ม
้ นี่นะคะ
อ่า
ตอนนี้เริ่มแยกกันนอนแล้ว
โอ้
เพราะว่าเดี๋ยวรู้ความลับซึ่งกันและกัน
ความลับวางวางแผนอยู่ ใช่
เดี๋ยวรู้ความลับซึ่งกันและกัน
วางแผนการแข่งขันอยู่นะครับนั่นไงพูดถึงก็มาพอดีเลย
อืม
จริงเหรอ อายุเยอะจริง
อ่าล้วงล้วงล้วง
นี่มาแล้ว
พูด
เรา
จบจบจบ
ถึงก็มาพอดี
หัวหน้าเราคือพ่อผู้ใหญ่โอ้ของเราแม่ออฟเหรอ
โอ้ ไม่น่าเชื่ออายุเยอะจริงๆนะเนี่ยนะ
ใช่
ของพี่เป็น
พูดถึงปั๊บมา
แก
อะไรใคร
พอดีนะไม่เอากับ
เลยครับแกเลย
พ่อพ่อผู้ใหญ่
พ่อนิ่มเลย
พ่อผู้ใหญ่ของหนูแม่ออฟเหรอ
สี สีแดง
ใช่ สีแดง ยูสีพี่
แมงทับพลูสีแดง
เอ
แม่
อ่าน
ได้สีแดง
นะครับทีมเดียวกับพ่อผู้ใหญ่นิ่ม
แมงตะปูอยู่ที่เดียวกัน
นะครับผม
แมงตะปูอยู่ที่เดียวกัน
นู่นหัวหน้าทีมมาแล้วนะคะ
สีแดงนะครับ
นี่แหละค่ะ
หัวหน้าทีมมาแล้วทางโน้น
อ่ะหัวหน้าทีมมาแล้วนะคะ หัวหน้าทีม
เดี๋ยวให้เขาบัฟกัน เดี๋ยวแจ้งแจ้ง แจ้งชื่อลูกทีมแจ้งชื่อลูกทีม
นี่นะเป็นของ
นี่นะคะ
หัวหน้าทีมมานะคะ
หัวหน้าทีมสีเขียว
จังหวัดตากการนักน้องออกมา
หัวหน้าทีมสี